ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องแก๊งโดราเอมอนครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแก๊งเพื่อนของโดราเอมอนนั้นคืออะไรกันแน่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยของกลุ่มเพื่อนสนิทที่โรงเรียนฝึกอบรมหุ่นยนต์ด้วยกันเพราะมีอะไรที่คล้ายๆกันโดยทีมโดราเอมอนทั้ง7ตัวนี้มีสีกับชุดและสัญชาติที่แตกต่างกันออกไปมีอาวุธเหมือนกันคือกระเป๋าสีมิติหยิบของวิเศษออกมาบางตัวก็เป็นหมวกผ้าพันคอแขนเสื้อกับอาวุธสุดท้ายของเขาก็คือหัวแข็งทุกตัวเลยครับทั้ง7นั้นใช้บัตรธุรกิจมิตรภาพเรียกหากันข้ามยุคข้ามสมัยด้วยพลังมิตรภาพพอใครมีภัยจะเรียกทุกคนมาใช้พลังมิตรภาพของทั้ง7คนในที่เดียวกันบัตรจะเรืองแสงขึ้นมานั่นคือท่าไม้ตายเพิ่มพลังให้ของวิเศษหรือสิ่งใดให้มีพลังอานุภาพรุนแรงมากกว่าเดิมนั่นเองครับและทุกยุคที่อาศัยใช้ชีวิตในฐานะทานุกิพูดได้ทุกยุคเลยครับทุกตัวนั้นจะโดนทักตลอดแต่เมื่อโดนทักก็จะโกรธทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างตัวที่1แหมตัวนี้คงไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าพูดกันไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยตัวที่2โดราเดอะคิดเป็นอันดับที่2ของกลุ่มคาวบอยหนุ่มอเมริกันผู้มีความสามารถในการยิงปืนดูเป็นคนขี้โมโหแต่ในใจจริงทั้งอ่อนโยนและโรแมนติกผู้กุมหัวใจโดรามี่นั่นเองครับ ความสามารถและทักษะของโดราเดอะคิด โดราเดอะคิดเป็นนักแม่นปืนที่มีชื่อเสียง ซึ่งความสามารถของเขาเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง อาวุธประจำตัวของเขาคือปืนลมที่โดรามี่มอบให้ มีเพียงไม่กี่คนในโลกนี้ เช่นโนบิตะที่สามารถเทียบความสามารถของโดราเดอะคิดได้ ในการออดิชั่นหุ่นยนต์ เขาสามารถสร้างความประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่จากหน่วยลาดตระเวนกาลเวลาได้อย่างรวดเร็วครับ และในที่สุดเขาก็ได้รับการว่าจ้างนั่นเองครับโดราเดอะคิดนั้นถูกยกย่องให้เป็นสมาชิกที่ฉลาดที่สุดอันดับที่ 3 ของกลุ่มเดอะโดราเอมอนนั่นเองครับ หลายครั้งที่แสดงเห็นว่าเขานั้นมีความฉลาดและไหวพริบดี เฉพาะเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ ความสามารถในการใช้สภาพแวดล้อมรอบตัวผ่านความรู้ชีววิทยา ฟิสิกส์และเคมีของเขาในการจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้เขายังมีความรู้ด้านกฎหมายอีกด้วย จุดอ่อนของโดราเดอะคิด โดราเดอะคิดมีอาการกลัวความสูงเรื้อรัง หรืออะโคโฟเบียนั่นเองครับ แม้จะฟังดูย้อนแย้ง แต่เขามักจะพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับความกลัวเหล่านี้บ่อยครั้งครับ เช่นการร่วมกันแข่งบอลลูนหน้าร้อน การเดินทางด้วยยานอวกาศ โดยการนั่งรถไฟเหาะเป็นต้น อย่างไรก็ตามในบางสถานการณ์พิเศษ เขาสามารถรวบรวมความกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวเช่นการบินในขณะที่ปิดตาและจับสิ่งที่ยึดเอาไว้แน่นหนาเลยครับ ความหมายของชื่อโดราเดอะคิดชื่อของเขานั้นได้รับความสนใจในกีฬายิงปืนและสไตล์ชุดคาวบอยเป็นการอ้างอิงถึงอาชญากรชื่อกระชอนอย่างเฮนรี่แมคคาร์ตี้หรือที่รู้จักกันในชื่อบิลลี่เดอะคิดนั่นเองครับ ความรักของโดราเดอะคิดคนรักและแฟนสาวของโดราเดอะคิดคือโดรามี่นั่นเองใน The Doraemon Game Comic เล่มที่ 2 มีเหตุการณ์ที่โรงเรียนกำลังเตรียมงานฉลองจบการศึกษาของโดรามี่แต่ถูกขัดขวางด้วยหุ่นยนต์เก่าที่ถูกแทนที่เพื่อปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงเรียนครับเธอจึงเรียกกลุ่ม The Doraemon ผ่านบัตรของพี่ชายโดยเฉพาะโดราเดอะคิดนั้นก็ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์จนสำเร็จหลังจากเหตุการณ์นี้ความรักของทั้งคู่ก็เริ่มเบ่งบานและโดราเอมอนดูเหมือนว่าจะยินยอมในความสัมพันธ์อันนี้ด้วยครับแม้ว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันบ่อยแต่พวกเขาก็รักกันอย่างแท้จริงโดยปกติการทะเลาะมักจะจบลงอย่างรวดเร็วโดยการที่ทั้งคู่ขอโทษซึ่งกันและกันครับปืนลมของเขานั้นมีสีเงินซึ่งเป็นของขวัญของโดรามี่ คู่หูคู่ใจของโดราเดอะคิดเขามักจะปรากฏตัวพร้อมกับหุ่นยนต์ม้าเพื่อนคู่หูชื่อว่าเอโดะนั่นเองครับ ของสะสมของโดราเดอะคิดที่บ้านของโดราเดอะคิดนั้นจะมีตู้โชว์ปืนลมที่เขาสะสมเอาไว้ครับ เสน่ห์ของโดราเดอะคิดโดราเดอะคิดนั้นเป็นคนที่ดึงดูดสำหรับผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะในตอนเรือผีไททานิกของการ์ตูนโดราเอมอนสเปซเล่มที่ 7 ที่มีตัวละครที่ชื่อว่าโรสหลงรักโดราเดอะคิดแบบหัวปักหัวปั๊มเลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อที่เปลี่ยนไปของโดราเดอะคิดในฉบับตีพิมพ์โดยบริษัทการ์ตูนโทราอามันบริษัทการ์ตูนมาเลเซียชื่อของโดราเดอะคิดคือโดราซากิซูโดซึ่งเป็นชื่อในภาษาโรมันจิของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ปริศนาหูของโดราเดอะคิดหูของเขานั้นไม่ปรากฏออกมาให้เห็นในการ์ตูนเดอะโดราเอมอนเพราะว่าเขานั้นถูกหมวกปิดเอาไว้นั่นเองครับ ความถนัดของโดราเดอะคิดโดราเดอะคิดนั้นเป็นคนถนัดทั้งสองมือครับหรืออาจแปลให้ชัดขึ้นว่าโดราเดอะคิดนั้นสามารถใช้มือทั้งสองข้างได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองครับ ตัวที่ 3 หวังโดราหนุ่มจีนหัวสมองของทีมไหวพริบแพรวพราวผู้เป็นสุดยอดกังฟูแต่แพ้ผู้หญิงเป็นที่สุดมักจะทำตัวบ้าบ้าบอๆเวลาอยู่ใกล้สาวนั่นเองครับ ลักษณะร่างกายและประวัติของหวังโดล่า หุ่นยนต์แมวตัวสีส้มใส่ชุดกังฟูสีแดงฉลาดสุดในกลุ่ม เรียนวิชาแพทย์เมืองจีนมารยาทงามยอดกังฟูใช้กระบองสองท่อนและชอบเดินทางครับไปฝึกวิชา perfect แบบนี้ทุกอย่าง แต่แพ้ผู้หญิงพบผู้หญิงสวยน่ารักตัวจริงทีไร จะเขินอายจนตัวร้อนเป็นไฟ เป็นบ้าเป็นบอทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ และมีปมเรื่องขาสั้น ซึ่งขนาดตัวและขนาดขานั้นเท่ากันเป๊ะ และขาของหวังโดร่านั้นมันสั้นมากๆเลยแหละครับ ทักษะและความสามารถของหวังโดร่า หวังโดร่าเป็นนักวิชาการยอดฝีมือ มีผลการเรียนระดับสูงสุด และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกังฟู ทักษะนี้เขาได้เรียนรู้มาจากปรมาจารย์ผู้ทรงปัญญา และพัฒนาขึ้นจากการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ในชีวิตประจำวันของเขานั้น เขายังมีความรู้ด้านสมุนไพรและกายวิภาคศาสตร์ที่ได้รับการศึกษาจากหมอแผนโบราณนั่นเอง นอกจากนี้เขายังเรียนฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ในช่วงที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่ใน Robot Academy นั่นเองครับ การฝึกฝนของวังโดรานั้น เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่เขานั้นจะเข้ามาศึกษาอีกด้วยนะครับ พัฒนาจนโดดเด่นแม้ในช่วงแรกๆของการฝึก ซึ่งบ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่เหนือชั้นของหวังโดราเป็นคนที่รู้จักในวงกว้างตั้งแต่อยู่ในช่วงการฝึกฝน และประสบความสำเร็จศึกษาและเดินทางไปในประเทศจีน เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชากังฟูและแพทย์แผนโบราณในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับ จุดอ่อนของหวังโดราดูเหมือนว่าหวังโดราจะไม่สามารถรับมือกับผู้หญิงได้เลยครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าเขานั้นเป็นคนขี้อายอย่างมาก ทุกครั้งที่มีผู้หญิงเข้ามาใกล้ เขาจะรีบวิ่งหนีและเอาชีวิตรอดกันเลยทีเดียวครับ หากการหลบหนีล้มเหลว อุณหภูมิในร่างกายของเขานั้นจะเพิ่มสูงขึ้น และเขาจะเริ่มดิ้นไปดิ้นมา พร้อมกับคำพูดน่าอายราวๆกับคนเมาอย่างไรก็ตามครับ เขาก็กลับมาเป็นปกติได้ในเวลาที่ไม่นานครับ วิธีของหวังโดราในการกินโดรายากิ เขาชอบกินโดรายากิใส่น้ำมันราอิ น้ำมันพริกญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากเลยครับ เพราะมันทำให้โดรายากิเพิ่มรสชาติที่แสนอร่อย หวังโดราก็มีแฟนเหมือนกันนะ แฟนสาวของหวังโดราเธอมีชื่อว่ามิโกะ เธอทำงานในโรงพยาบาลเป็นนางพยาบาลนั่นเองครับ ชื่อแปลกๆในต่างประเทศของหวังโดรา ผลงานมังงะที่จัดพิมพ์โดยทาร่าอาเมน บริษัทจัดพิมพ์มังงะของมาเลเซีย ชื่อของหวังโดราได้รับการแปลเป็นโดราวัน ซึ่งแปลตรงๆเลยครับ มีการสลับตำแหน่งชื่อด้านหน้าด้านหลังนั่นเองครับ นักพากย์เสียงของหวังโดราเมกุมิฮายาชิผู้พากย์เสียงตัวละครหวังโดราเป็นผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครอิจิซึ่งเป็นตัวละครแมวในภาพยนตร์ Doraemon The Movie ตอนโนบิตะท่องอาณาจักรห้องเหมียวนั่นเองครับนี่แสดงให้เห็นว่าเขามีความสามารถที่หลากหลายอย่างในฐานะนักพากย์เธอสามารถถ่ายทอดบทบาทตัวละครแอนิเมชันได้หลากหลายได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ความเหมือนกันของ2ตัวละครหวังโดราเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีบ้านส่วนตัวของเขาเองครับตามมาด้วยโดราเมนที่3ที่อยู่ในกรุงแบกแดกนั่นเอง หวังโดราไม่สวมกางเกงโดยหวังโดรานั้นไม่มีการสวมกางเกงส่วนแอลมาทาดอร์นั้นก็ไม่สวมกางเกงเหมือนกันครับ ความสัมพันธ์ที่มีต่อแอลมันทาดอร์เขาคือสมาชิกเพียงคนเดียวในกลุ่มเดอะโดราเอมอนที่หวังโดราไม่สามารถเข้ากันได้หวังโดราตำหนิเขาสำหรับการกระทำที่หยาบคายของเขาและมักถูกแอลมองข้ามไปอีกด้วยจึงนำไปสู่การต่อสู้กันแม้จะเป็นเช่นนั้นหวังโดราก็ยอมรับในทักษะของแอลมันทาดอร์ครับและสิ่งนี้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งระหว่างพวกเขาและทั้งคู่ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและชอบแกล้งกันและแข่งขันกันอยู่เสมอนั่นเองครับ ตัวที่ 4 โดรานิคอฟหุ่นยนต์แมวผู้เงียบขรึมและเยือกเย็นแต่เมื่อใดที่เขาเห็นอะไรกลมๆก็ตามจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าทันที ประวัติส่วนตัวของโดรานิคอฟครับหุ่นยนต์แมวตัวสีน้ำตาลใส่ชุดกันหนาวรัสเซียมีทักษะดมกลิ่นที่ดีที่สุดอาศัยอยู่ในรัสเซียแต่เจ้าตัวแพ้ความหนาวเขาเป็นคนเงียบๆแต่ว่าแท้ที่จริงพูดไม่ได้จึงได้แต่ร้องเหมือนหมามีแต่หุ่นยนต์พี่เลี้ยงเท่านั้นที่ฟังออกหยิบของเศษออกมาจากผ้าพันคอสีมิติที่ใส่ไว้ตลอดเวลาครับแปลงร่างเป็นหมาป่าตอนมองพระจันทร์เต็มดวงหรืออะไรกลมๆก็ตามเช่นลูกบอลแต่ของต้องมีขนาดใหญ่ประมาณนึงแต่ถ้าของเล็กเช่นมือวงกลมก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นมาครับโจมตีคือการวิ่งไล่กัดหรือตอนกินของเผ็ดก็จะพ่นไฟได้ถูกรับเลี้ยงโดยผู้กำกับภาพยนตร์สตูดิโอแห่งหนึ่งครับที่จะคอยช่วยทำหนังนั่นเอง ความสุขส่วนตัวของโดรานิคอฟโดรานิคอฟนั้นชอบสะสมลูกแก้วเช่นเดียวกับโดรานิโยซึ่งสะท้อนถึงความสนุกสนานและความเป็นเด็กในตัวของเขาลูกแก้วเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาผ่อนคลายและเติมเต็มความทรงจำดีๆของวัยเยาว์การสะสมลูกแก้วของโดรานิคอฟนั้นยังแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและเป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ที่น่าจดจำครับซึ่งทำให้ตัวละครโดรานิคอฟนั้นโดดเด่นและน่ารักยิ่งขึ้น ชื่อมังงะสุดแปลกของโดรานิคอฟในการเผยแพร่มังงะของโดรานิคอฟในเวียดนามมาเลและอินโดนีเซียตัวละครนี้จะถูกเรียกว่าโดรานิโกฟุซึ่งสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนชื่อให้เข้ากับสำเนียงและการออกเสียงของภาษาท้องถิ่นนั่นเองครับการใช้ชื่อที่แตกต่างนี้ช่วยเพิ่มความสนใจให้กับตัวละครในแต่ภูมิภาคโดยคงเอกลักษณ์ของโดรานิคอฟไว้ในแบบที่เหมาะสมในวัฒนธรรมและการเรียนรู้ในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ สรุปว่าโดรานิคอฟนั้นเป็นหมาหรือว่าเป็นแมวแม้ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าโดรานิคอฟนั้นยังคงเป็นหุ่นยนต์แมวซึ่งทำให้เขานั้นกลายเป็นหุ่นยนต์ werewolf cat robot หรือหุ่นยนต์แมวมนุษย์หมาป่าอย่างแท้จริงครับลักษณะพิเศษนี้ผสมผสานระหว่างความสามารถเหนือธรรมชาติของมนุษย์หมาป่าเข้ากับความทันสมัยของเทคโนโลยีในรูปแบบของหุ่นยนต์แมวทำให้โดรานิคอฟนั้นเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์และความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ข้อเสียของโดรานิคอฟในมังงะโดรานิคอฟนั้นเขาจะจ้องมองไปที่วัตถุทรงกลมหรือกลมขนาดใหญ่ๆครับเพื่อเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์หมาป่าสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการอ้างอิงถึงการใช้ Moonlight Beam เครื่องมือวิเศษที่เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าพวกเขาจะมองวัตถุทรงกลมหลังจากได้รับรังแสงจากเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ครับ ความสุขของโดรานิคอฟในปี 2112 โดรานิคอฟนั้นถูกเห็นว่ากำลังเต้นเพลงคาลิงกาในงานแสดงจบการศึกษาของหุ่นยนต์ซึ่งเป็นการแสดงที่สนุกสนานและมีพลังครับงานเต้นรำนี้ย้ำถึงธรรมชาติของเขาในฐานะหุ่นยนต์พร้อมกับการแสดงออกทางอารมณ์และความเป็นมนุษย์ที่น่าจดจำนั่นเองครับคาลิงกานั้นเป็นเพลงและการเต้นพื้นบ้านของรัสเซียซึ่งเพิ่มความหลากหลายให้กับวัฒนธรรมและโดรานิคอฟในการแสดงนี้ทำให้เขานั้นดูมีเสน่ห์และน่าประทับใจนั่นเองครับ ยูฮูคืออะไรในภาษาอนิเมะเติร์กของโดรานิคอฟนั้นเขาสามารถพูดได้เพียงแค่คำเดียวคือยูฮูซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานั่นเองครับคำนี้สะท้อนถึงบุคลิกภาพ คนรักของโดรานิคอฟนิน่าเป็นคนรักของโดรานิคอฟซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่มาจากรัสเซียและเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักร้องจากการช่วยเหลือของโดรานิคอฟนั่นเองครับ การกินโดรายากิของโดรานิคอฟโดรานิคอฟนั้นมักจะไม่กินโดรายากิในพื้นที่สาธารณะครับเพราะขนมกลมๆเหล่านี้สามารถทำให้เขานั้นเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ซึ่งอาจทำให้เกิดความวุ่นวายนั่นเองครับเขามักจะกินโดรายากิในพื้นที่ส่วนตัวเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เขาเกิดความวุ่นวายที่ทำให้เกิดความยุ่งยากโดยเฉพาะเมื่อเขาไม่สามารถคุมการเปลี่ยนร่างของตัวเองได้ครับ โดรานิคอฟนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่ฉลาดมากๆ ความฉลาดของโดรานิคอฟนั้นจัดอยู่อันดับที่ 2 เลยทีเดียว แม้ว่าเขานั้นเข้าถึงได้ยากแต่เขานั้นก็รักเพื่อนฝูง มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดนั่นเองครับ ตัวที่ 5 เอลมันทาดอโดราบุรุษผู้แข็งแกร่ง ผู้มีความฝันอยากจะเป็นมาทาดอผู้เก่งกาจแต่ขี้เซาเป็นที่สุดนอนได้ทุกเวลา โดยเฉพาะเวลาที่สำคัญนั่นเองครับ ความหมายของชื่อเอลมันทาดอโดราชื่อของเอลมันทาดอโดรานั้นเกิดจากการผสมคำระหว่างมาดอและโดราแค่นี้เลยครับ รวมกันเป็นมาทาดอโดราลบคำว่าดอลงไปอะไรวะเนี่ยแปลกๆ บุคลิกของเอลมันทาดอโดรา มาทาดอโดรานั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างเจ้าชู้ มั่นใจในตัวเองเกินไปและพูดจาหยาบคายกระโชกโฮกฮากเป็นคำที่ดีที่สุดในการบรรยายบุคลิกภาพของมาทาดอโดราครับ เมื่อใดก็ตามที่เห็นสาวสวยอารมณ์รุนแรงของเขานั้นก็จะหายไปในพริบตาครับ เขากลายเป็นคนที่สุภาพและทักทายด้วยคำพูดหวานๆเช่นการเรียกผู้หญิงว่าเซนโยริต้าพร้อมกับคาบกุหลาบไว้ในปาก เช่นที่เห็นในตอน S Me Mister of the Robot School เขาเรียกโดรามี่ว่าเซนโยริต้านั่นเองครับ วิธีโปรดในการกินโดรายากิของเอลมันทาดอโดราวิธีการกินโดรายากินั้นคือการทาซอสสปาเกตตี้ลงไปบนโดรายากินั่นเองครับ ทักษะและความสามารถของเอลมาทาดอโดรามีความแข็งแกร่งที่สุดในหมู่เดอะโดราเอมอนในมังงะนั้นเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถโยนวัวขึ้นไปบนอากาศได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งนี้กลับเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาครับเพราะเขานั้นมักจะทำจานชามแตกอยู่เสมอในการแข่งขันโอลิมปิกสำหรับหุ่นยนต์เขามีส่วนร่วมในการยกน้ำหนักและสามารถยกช้างตัวใหญ่ได้ด้วยคนเดียวครับแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่น่าประทับใจแต่เขาก็ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันนั่นเองครับเพราะว่าข้อกำหนดในการยกดัมเบลเท่านั้นความฝันของมาทาดอโดราคือการเป็นมาทาดอที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นเขาจึงมีความชำนาญในการใช้ผ้าคลุมวิเศษของเขาที่สามารถหมุนผ้าคลุมเพื่อเป่าศัตรูให้ล้มลงและสะท้อนกระสุนได้นั่นเองครับ จุดอ่อนของเอลมาทาดอโดราเอลมาทาดอโดรามีจุดอ่อนที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขานั้นนอนพักในสถานการณ์ที่แย่ๆเช่นเดียวกับเดอะโดราเอมอนใน SE Mister of the Robot School หรือเอลมาทาโดราแบงค์ซึ่งเขานั้นชอบนอนบนกองเงินและชอบนอนกลางวันและสามารถนอนหลับได้ทุกที่คล้ายๆกับโนบิตะแต่อาจจะแย่กว่าโนบิตะอีกนะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่คับขันหรือแปลกประหลาดที่สุดนั่นเอง ชีวิตส่วนตัวของแอลมาทาดอโดราแอลมาทาดอโดราอาศัยอยู่กับเจ้าของร้านที่มีอารมณ์ร้อน และลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าคาเมน ถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่ทั้งล้างจาน และเสิร์ฟอาหารในเวลาเดียวกัน และบางครั้งเขาต้องทำการส่งอาหารอีกด้วย มาทาดอโดรานั้นมักจะถูกเจ้าของร้านดุอยู่บ่อยๆ เพราะทำจานแตกอยู่บ่อยครั้งนั่นเองครับ ความสัมพันธ์ระหว่างแอลมาทาดอโดราและหวังโดราซึ่งทั้งสองคนนี้นั้นมักจะทะเลาะกันอยู่เสมอครับ โดยแอลมาทาดอโดรานั้นมักจะวิจารณ์หวังโดราเป็นคนจุนจ้านและชอบสั่งการ แต่ในขณะเดียวกันแอลมาทาดอโดราก็ยอมรับในความเฉลียวฉลาด และความสามารถในการต่อสู้ของหวังโดราโดยถือว่าเขาคือคู่แข่งที่แท้จริง ซึ่งทั้งคู่นั้นยอมรับซึ่งกันและกัน และสนิทสนมและชอบกลั่นแกล้งกันและกันนั่นเองครับ การล้อเลียนตัวละครของแอลมาทาโดรานั้น ตัวละครอีกด้านหนึ่งของแอลมาทาโดรานั่นคือเคไคโดราเป็นการล้อเลียนตัวละครโซโร ในนวนิยายจอห์นสตันแมคคารีแต่แทนที่จะใส่หน้ากากหรือผ้าคลุม เขากลับใช้ผ้าคลุมวิเศษเมจิโค้ดคลุมศีรษะและร่างกายทั้งหมด และยังสลักสัญลักษณ์เฉพาะตัว แต่เป็นตัว D แทนที่จะเป็นตัว Z นั่นเองครับ ความน่ากลัวของแอลมาทาโดราตามที่เปิดเผยใน Nightmare Incarnate เมื่อเคไคโดราสวมสัญลักษณ์ Nightmare Eater บาคุหลังจากการแปลงร่างเขาก็ถูกโจมตีอย่างหนักจนหมดสติเลยครับ เพราะว่ามันบ้าจนเกินไป ทำไมแอลมาทาโดราถึงไม่มีหู แอลมาทาโดรานั้นเป็นเพียงตัวละครในเดอะโดราเอมอนที่มีเขาแทนหู และส่วนของชื่อโดราในชื่อของเขานั้นก็แตกต่างจากคนอื่นโดยการใช้โด ซึ่งโดจะเขียนแบบนี้ แทนที่จะเป็นโดแบบนี้นั่นเองครับ ตัวที่ 6 โดราเมดรุ่นที่ 3 อาบังซาอุจอมขมังเวท ผู้สามารถกลายร่างยักษ์ได้เมื่อเวลาโกรธแต่กลัวน้ำเป็นที่สุด ประวัติความเป็นมาและความสามารถของโดราเมดรุ่นที่ 3 หุ่นยนต์แมวตัวสีชมพูใส่ชุดอาบังสีเขียว ใช้เวทมนต์คาถาประจำตัวคือโอมโรตีมันตะ สัญชาติคือซาอุดิอาระเบีย กับควบคุมของวิเศษให้ลอยได้ แต่ว่ากลัวน้ำสุดๆ ไม่ชอบวิชาพละศึกษา แค่โดนปืนฉีดน้ำใส่ยังเผลอกลัว แต่พอรู้สึกได้ว่าน้ำน้อยก็หายกลัวทันทีครับ พอมีเรื่องจวนตัวจะจมน้ำทีไร จะโดดลงไปช่วยแบบไม่คิดชีวิตจนสามารถว่ายน้ำได้ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับแต่ถึงกระนั้นครับเป็นหุ่นยนต์ตัวเดียวที่ไม่มีระบบหายใจในน้ำครับปกติเขาเป็นคนใจดีครับแต่ว่าพอกลัวจะเป็นตัวใหญ่ทันทีและการต่อสู้ของเขาของวิเศษจากกระเป๋าสีมิติตรงหน้าท้องถ้าเกิดว่าพอใจนั้นจะหดตัวเท่าเดิมและรับเลี้ยงโดยลูกหลานเศรษฐีในทะเลทรายกับการย้อดิดมาดูแลอาลาดินบรรพบุรุษของเจ้าของนั่นเองครับ วิธีการโปรดในการกินโดรายกิของโดราเมดรุ่นที่ 3 เนื่องจากโดราเมดรุ่นที่ 3 นั้นกลัวน้ำเขาจึงกินโดรายกิในแบบแห้งและการแช่แข็งนั่นเองครับเพื่อให้มันเย็นนั่นเอง บุคลิกภาพของโดราเมดรุ่นที่ 3 โดราเมดรุ่นที่ 3 นั้นเป็นคนขี้หงุดหงิดและโกรธง่ายเมื่อเขาโมโหเขาจะกลายเป็นร่างยักษ์แม้จะกลัวน้ำแต่เขานั้นก็ชอบแช่แข็งโดรายกิของเขาส่วนสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดคือการขี่พรมวิเศษเมื่อเขามีเวลาว่างนั่นเองครับ ทักษะและความสามารถของโดราเมดรุ่นที่ 3 โดราเมดรุ่นที่ 3 นั้นเชี่ยวชาญในการพยากรณ์โชคชะตาโดยเฉพาะการใช้การทำนายจากไพ่ทาโร่นอกจากนี้เขายังสามารถแช่แข็งได้ทุกอย่างเหมือนกับที่เขาทำโดรากิของเขานั่นเองครับ จุดอ่อนของโดราเมดรุ่นที่ 3 แม้ว่าโดราเมดรุ่นที่ 3 จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายแต่เขากลับกลัวน้ำครับซึ่งถือว่าเป็นความย้อนแย้งอย่างมากนอกจากนี้เขายังเกลียดพายุทอร์นาโดอีกด้วย ชีวิตส่วนตัวของโดราเมดรุ่นที่ 3 โดราเมดที่ 3 อาศัยอยู่ในพระราชวังเจ้าชายซาอุดิอาระเบียซึ่งทำหน้าที่พยากรณ์ให้กับเจ้าชายและทำนายโชคชะตาครับอย่างอาชินนั่นเองอย่างไรก็ตามครับบ้านของเขานั้นอยู่ในกรุงแบกแดดประเทศอิรักเขานั้นมีพี่น้องฝาแฝดที่ชื่อว่าซินแบดนั่นเองล่ะครับ ชื่อที่เปลี่ยนไปของโดราเมดรุ่นที่ 3 ในผลงานมังงะที่ตีพิมพ์โดยทาร่าอาเมนบริษัทจัดพิมพ์มังงะของประเทศมาเลเซียแล้วชื่อโดราเมดที่ 3 นั้นถูกแปลเป็นโดราเมดซูดถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่เคยถูกเรียกชื่ออย่างถูกต้องก็ตามครับ ความย้อนแย้งของโดราเมดรุ่นที่ 3 ถึงแม้ว่าโดราเมดรุ่นที่ 3 นั้นจะเป็นชาวอาหรับที่กลัวน้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกับชาวอาหรับที่มักจะเฉลิมฉลองและแสดงถึงความขอบคุณเมื่อทะเลทรายนั้นได้รับพรจากฝนนั่นเองครับ ชาวมุสลิมในโลกอนิเมะโดราเมดที่ 3 ถือว่าเป็นตัวละครแรกในโลกอนิเมะที่เป็นชาวมุสลิมเลยก็ว่าได้ครับเป็นการแสดงความหลากหลายของวัฒนธรรมนั่นเองครับ แปลเป็นความหมายเดียวกัน ในอินโดนีเซียโดราเมดรุ่นที่ 3 ถูกเรียกว่าเจเนซิส T3 ซึ่งหมายถึงโดราเมดที่ 3 นั่นเองครับ ตัวที่ 7 โดรานินโยแมวสุด hyper จากบราซิล ความสามารถเรื่องฟุตบอลหาตัวจับยาก ขี้หลงขี้ลืมเป็นที่สุดครับ ประวัติของโดรานินโยหรือว่าโดราลีเนียว หุ่นยนต์แมวตัวสีเขียวใส่ชุดนักบอลสีเหลืองเตะบอลเก่งมาก ยกเว้นตำแหน่งโกเท่านั้นครับ มีมินิโดราเป็นลูกทีม โดยตนวิ่งเร็วที่สุด โดราเอมอนตอนกลัวหนูยังวิ่งตามไม่ทันครับ ข้อเสียคือนิสัยขี้ลืมตลอด อยู่ในประเทศบราซิล มีเพื่อนชื่อว่าโนบินโยตนคือครูฝึกของนักกีฬาในทีม ตอนกินโดไรกิมักจะล่าซ้อนบาโก้ชุ่มๆหยิบของวิเศษออกมาจากกระเป๋าซิวิติใต้ชุด ถูกรับเลี้ยงโดยเจ้าของสมาคมฟุตบอลหุ่นยนต์บราซิลในโปรลีกนั่นเองครับ บุคลิกภาพของโดรานินโย โดรานินโยนั้นเป็นคนที่มีความสุขสดใส และมีพลังงานเต็มเปี่ยม เขาไม่ค่อยกังวลเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้น และเหมือนไม่เข้าใจกับคำว่าใจเย็นลงครับ ความไร้เดียงสาของเขานั้นทำให้เป็นเป้าหมายของกลอุบายศัตรูอยู่บ่อยครั้ง เขาเป็นบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะตัว และเต็มไปด้วยพลังงาน ซึ่งอธิบายได้จากนิสัยของเขาที่ชอบทำสิ่งต่างๆ อย่างรีบร้อน แม้ว่าเรื่องนี้มักจะจบลงเหมือนที่เขาพูดว่ารีบร้อนทำให้เสียนั่นเองครับ ชีวิตส่วนตัวของโดรานินโย โดรานินโยนั้นเป็นสมาชิกของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีการระบุชื่อ โดยมีเพื่อนสนิทอย่างโนบินโยอยู่ด้วยกันครับ รับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเก่ง และโค้ชไปพร้อมๆกันครับ ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของกลุ่มเดอะโดราเอมอนที่มีการพกมินิโดราจำนวน 11 ตัว ที่มีลักษณะเหมือนกันติดตัวไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ ความสามารถของโดรานินโย โดรานินโยนั้นเป็นกัปตันทีมและเป็นผู้เล่นหลัก ซึ่งถูกกล่าวว่าเคยทำประตูได้จากอีกฝั่งหนึ่งของสนามด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวครับ ความสามารถอันยอดเยี่ยมของเขาในเกมฟุตบอล ความสามารถในการทำประตูจากระยะไกลเช่นนี้ สะท้อนถึงทักษะอันโดดเด่น และความมั่นใจของตัวละครในการเล่นครับ ความขี้ลืมของโดรานินโยในมังงะภาคแยก The Doraemon Special ดูเหมือนว่าความขี้ลืมของเขานั้นได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งครับ เขาสามารถเอาตัวรอดในอวกาศโดยไม่ต้องใช้ชุดอวกาศ เพราะเขาลืมที่จะหายใจนั่นเองครับ จุดอ่อนของโดรานินโยในมังงะซีรีส์มีการบอกใบ้ว่าเขานั้นอาจจะไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ เป็นคนที่ไม่รู้หนังสือแม้ว่าในเวอร์ชันอนิเมะจะไม่ได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์นี้เลยครับ ดวงตาพิเศษของโดรานินโยรูม่านตาของโดรานินโยนั้นมีลักษณะเหมือนกับรูม่านตาของตัวละครอื่นๆที่จะแสดงอาการตกใจหรือประหลาดใจซึ่งหมายถึงรูม่านตาของเขานั้นจะขยายออกหรือเปลี่ยนรูปร่างให้สื่อถึงอารมณ์ในขนาดนั้นซึ่งการตกใจกลัวหรือตื่นตระหนกลักษณะนี้เป็นเอกลักษณ์ที่มักจะพบได้งานอนิเมะมังงะทั่วไปนั่นเองครับ ชื่อของเราเพื่อนของโดรานินโยชื่อเพื่อนของเขาโดบินโยนั้นเป็นการอ้างอิงถึง2ตัวละครก็คือโรบินโยเป็นนักฟุตบอลชื่อดังและโนบิโนบิตะรวมเข้าด้วยกันนั่นเองครับ แรงบันดาลใจของโดรานินโยตามที่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ความขี้ลืมของเขานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคลิกภาพของมาริโอบาโรเตลลี่นักฟุตบอลชาวอิตาลีซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทางด้านพฤติกรรมความคาดเดาไม่ได้และมักสร้างสถานการณ์ที่น่าขำและน่าสงสัยนั่นเองครับ ความสัมพันธ์ของโดรานินโยโดราเมทที่ 3 เขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับโดราเมทที่ 3 โดยเฉพาะในบทบาทของพี่เลี้ยงนั่นเองครับมินิโดราเป็นลูกน้องและเป็นเพื่อนของเขาในยามที่เขานั้นอยู่คนเดียวและไปไหนมาไหนนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้ง 6 ตัวนะครับเราไม่ได้เล่าของโดราเอมอนไปนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อสนับสนุนให้เราทำช่องนี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์และช่วย Subscribe และก็ดูกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ